สวัสดีค่ะ คนก็หลายพี่น้อง กล่องบ่พอใส่ต้องมาช่วยเด็กหน้าร้านพับกล่องพี่น้องเอ้ยโอ้ยเล็บยาวแหม่ โอ้ยตาก็มองบ่เห็นกำลังลุ้นเงินเดือนกำลังลุ้นเงินเดือน เงินเงินรายวันแม้ว่าเมื่อนี้สาวจันบอกว่า ถ้าสิให้สาวจันรับผิดชอบทางร้านเลยก็ได้นะ แต่สาวจันบอกว่าต้องขึ้นเงินเพิ่มให้สาวจันนะบัดนี้ manager ลองเบิ่งว่าเขาไปเว้านำเจ้านายจั่งใดแต่แต่สาวจันต้องผ่าน manager ก่อน เพราะว่าถ่ายรูปถ่ายหยังให้ manager เบิ่งแล้วนะเขาเชื่อแหมว่าบ่มีไผเฮ็ดเด็กน้อยฝรั่งเขาบ่เฮ็ดความสะอาดพี่น้อง เขาบ่เฮ็ดความสะอาด และอีกอย่างหนึ่งโทษเขาบ่ได้เพราะว่ารับรับเด็กอะรับเด็กสิบเจ็ดสิบแปดเพิ่งจบโรงเรียนมาแหมเขาคือสิเฮ็ดความสะอาดเป็นบัดนี้อั่น manager เลยบอกว่า จะรับผู้ใหญ่มาทำงานแล้วแหละว่าซั่นว่าบัดนี้เพิ่นผัดบ่มักผู้ใหญ่เพิ่นคิดว่าผู้ใหญ่เว้ายากว่าซั่นว่าบ่เห็นต้องเว้าอะไรถ้ามีกฎระเบียบแล้วจะเห็นต้องพูดอะไรกันมาเว้าจั่งซี้นะเว้านำเว้านำ manager แหมเออ ถ้าจะให้ออกความคิดเห็นนะ เอาผู้ใหญ่มาทำงาน เอาเด็กมาทำงานมันก็มันก็สกปรกเฮ็ดทำอะไรก็เฮียสะเฮียทราย <laughs> ถ้าเราทำตัวให้ให้เขาดูดีเนี่ยทำตัวน่ะ เราน่ะผู้เป็น leader น่ะ เราต้องทำเราต้อง active มากกว่าเขา เขาถึงจะไม่ต้องยืนเฉยบัดนี้เพิ่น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 ตัวใหญ่เด้เพิ่นผัดขี้คร้านเด้บัดนี้เพิ่นเลยว่าอุ๊ยเดี๋ยวฉันจะรับ เดี๋ยวฉันจะรับผู้ใหญ่มาทำงานดีกว่าว่าซั่นว่า มันก็สิคือเก่าอีกแหล้วพี่น้อง เพราะว่าทุกคนน่ะทำงานก็ไม่ชอบใครเอาเปรียบใช่ไหมอืมมันต้อง active นะผู้เป็น leader แหมมันต้อง active ขนาดขนาดเจ้าของเขาแหมขนาดเจ้าของเขาแหมยังเฮ็ดงานแบบบ่มีเวลาเวลานอนเลยแหมใช่ไหม <coughs> มาแล้วไปใส่หูฟังมาพี่น้องไปใส่หูฟังมาโอ้ยเล็บยาวเล็บยาวพี่น้องกล้องไม่พอแขกก็เต็มข้างนอกแหม My nail is long. My nail is long. <laughs> เล็บยาวบอกเขา คนก็หลายแล้วมันไม่สนใจนะมันกวาดเลยเด้ รอให้เขาเลิกมันบ่ทันงานดอก เด็กน้อยคน <laughs> ฉีดใส่กันเด้ อืม พี่น้องเอ้ย เดี๋ยวรอรุ่นรอรุ่นสิ้นเดือนนี่แหละ รอรุ่นอีก มันขึ้นไปอีกเป็นสิบแปดเหรียญนะมันรอรุ่นอีกแน่บัดนี้ เออ เพราะว่าพิซซ่าได้กำไรหลายเด้ พิซซ่าได้กำไรหลาย สี่ร้านแล้วสี่ร้านแล้ว สี่ร้านแล้ว สี่หรือห้าวะ ห้าแล้วบ่ จำไม่ได้ แต่รู้ว่าสี่ ที่ห้าน่ะน่าจะ ในเมืองน่ะสอง ก็ก็สร้างมันดอกพี่น้อง จำได้สี่ แต่ร้านนี้ขายดีที่สุด เบียร์กับโอ้ยอันเนี้ย สี่สิบเอ็ดหัวใครสิกินเบิด บ่ไหวดอก แต่เบียร์อยู่นี่แซ่บแซ่บพี่น้องมีทุกรสชาติ เบียร์นะบ่แม่น มันบ่แม่นคือมีมีแค่เบียร์สิงห์เบียร์ช้าง ลีโอคือบ้านเฮาเด้สามบีเด้อันนี้จนว่าสี่สิบเอ็ดแนวแล้วก็ไวน์น้ำ สี่สิบเอ็ดหัวแหมเขาแบบปรุงรสน่ะนะเขาปรุงรสปรุงรสเบียร์นะแหม ก็บ่เห็นเขาเมาจักคนเด้ล่ะกินเบียร์น่ะเขาบ่ได้เมาเด้ เขากินพอกินข้าวแซ่บสามสี่แก้วห้าแก้วเขาบ่เมาแหม แต่ว่าถ้าสิเมาก็ต้องแบบประมาณเจ็ดเปอร์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์หกเปอร์เซ็นต์ขึ้นถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์เจ็ดจุดห้าจั่งซี้ พวก ไอ พี เอ จักแปลว่าหยัง ไอ พี เอ แรงสุดบ่หรือจั่งใด <laughs> บ่ค่อยถนัดเรื่องเบียร์บ่ค่อยถนัด หนาวพี่น้องข้างนอกก็ต้องเปิดแก๊สเดี๋ยวสิให้เบิ่งเดี๋ยวสิให้เบิ่งว่าแก๊สเขาเปิดจั่งใดก็คือบ้านเรานั่นล่ะ เขาเขาเฮ็ดให้มันอุ่นๆแหมเดี๋ยวสาวจันสิพาไปเบิ่งเด้อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อ I take my video go look the propane นี่แหมเป็นจั่งซี้แหมเป็นจั่งซี้แหมเนี่ย propane นี่แหมนี่ยี่ห้อนี้อืม I take my video. Yeah. <laughs> อะอ่ะเข้าร้านบัดนี้เข้าร้าน เข้าร้าน <laughs> ย้านเขาว่า อืมฝรั่งเด้อืมซุมนี้กำลัง clean กำลัง clean up Hello Alex ชื่อว่าอเล็กคนนี้ชื่ออเล็ก คนนี้ชื่อออดี้คนนี้ beautiful lady ออดี้คนนี้ คนนี้ชื่อ eBay Amazon and <laughs> eBay Amazon and what what else Free FedEx FedEx เออ FedEx Amazon eBay this guy <laughs> ไปละ I just talking. Someone pick up for sure. ไปเว้านำเขาหลายขอสิบ่เฮ็ดงาน พี่น้อง Hi. Good, I'm good. ฮะ My name พี่เล็ก พี่เล็ก yeah yeah thank you. เออให้เขาเอิ้นพี่ <laughs> ให้ฝรั่งเอิ้นพี่นี่แนวฉันวะเขาสิบอกคำว่าเล็กบ่เป็นมันสิออกเล็กแบบนี้นะ อย่าหลงเด้ออย่าหลงเด้อ อันไม่ใช่แล้วเรามักเว้าแหมมารับของแหม มาออเดอร์ของเว้านำกันเป็นชั่วโมง แล้วแล้วสิเหงาเราเป็นคนเหงาเป็นคนเฒ่าเหงา จะเจ็ดสิบแล้วแหละ เจ็ดสิบ อันพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง แขกหลายขนาด นี่อันนี้กลับไปครึ่งหนึ่งเลยเด้นี่กลับไปครึ่งหนึ่งแล้วนะ พ้อกันไหมพ้อกันไหมพี่น้อง เออ เออ ฝุ่นไหมฝุ่นกล่องเนี่ย โอเคค่ะเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ